สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการบันไดสายอาชีพเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมมีอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมาแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกันครับ นั่นก็คืออาชีพนักสถาปนิกนั่นเองครับ ซึ่งพอผมพูดอาชีพนี้แล้วนะครับ เชื่อแน่ว่าในตอนเด็กๆ น้องๆ หลายคนคงอยากจะเป็นอาชีพนักสถาปนิกกันใช่ไหมล่ะครับ ว่าแต่ว่านะครับน้องๆ นักสถาปนิกนี้เขาทำอะไร ลักษณะงานเป็นแบบไหน และต้องทำงานเกี่ยวข้องกับใครบ้าง วันนี้ครับรายการบันไดสายอาชีพของเราจะขออาสาพาน้องๆ ไปทำความรู้จักกับพวกเขาให้มากยิ่งขึ้นครับ
มีผู้กล่าวไว้ว่าอาชีพสถาปนิกเป็นอาชีพที่ดีที่สุดในโลกด้วยเหตุผลที่ว่าในโลกใบนี้มนุษย์ได้ค้นพบสิ่งต่างๆเกือบครบหมดแล้ว แต่ในขณะเดียวกันการออกแบบของสถาปนิกนั้นยังคงเป็นเหมือนการผจญภัยที่จะต้องค้นหาสิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา
เราอยู่ในเมืองเนี่ยมันถูกแวดล้อมไปด้วย อาคารทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ในเมืองใหญ่หรือเมืองเล็กเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอาคารเนี้ยมันคือเป็นส่วนหนึ่งของโลกแวดล้อมที่สำคัญเลยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยบทบาทของสถาปนิกเนี่ยจะมีมากเลยในการที่จะสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมโลกแวดล้อมของมนุษย์เนี่ยให้มีคุณภาพ
ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆจะเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นคน ออกแบบเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่คนเดียวใส่หลายคน
การเป็นสถาปนิกก็มันเหมือนมาจบมาเจอกันตรงกลางพอดีระหว่างความเป็นศิลปินแล้วก็ความเป็นโลกแห่งความจริง
และนี่คือสถาปนิกหนุ่มไฟแรงบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่คร่ำหวอดอยู่ในงานออกแบบและวงการสถาปัตยกรรมมาแล้วหลายปี
เรียนจบมาตั้งแต่ปี 2000 นะครับ จนป่านนี้ก็ เกือบ 11 ปีแล้วครับ อยากเป็นสถาปนิกตั้งแต่ ช่วงม.ต้นนะครับประมาณอายุ10 กว่าขวบอยากเป็นเพราะมีชอบ ศิลปะที่เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเราก็ชอบคือทำได้ดีทั้งสองอันเนี่ยก็เลย ตั้งใจตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ม.ต้นว่าเราจะเอ็นเข้าคณะสถาปัตย์ ถ้าหน้าที่ของสถาปนิกครับจะเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นคน ออกแบบเสื้อผ้าเวลาเราออกแบบเสื้อผ้าให้ใครเนี่ยเราก็ต้องรู้จักกับคนคนนั้นเป็นผู้ชายผู้หญิงตัวขนาดเท่าไหร่ มีรสนิยมยังไง จะเอาเสื้อผ้าชุดนี้เนี่ยไปใส่ ในโอกาสไหน ลักษณะภูมิอากาศเป็นยังไงร้อนหรือหนาวจะระบายอากาศดีหรือเปล่าซักง่ายไหมบำรุงรักษาง่ายหรือเปล่าท้ายที่สุดเลยก็คือ มันแพงเกินกว่างบประมาณที่เขามีไหม คือถ้า ตอบโจทย์ได้ไม่หมดเนี่ยก็ ทำออกมาไม่ได้ สิ่งที่สำคัญ อันนึงเลยเนี่ยที่เราต้องคิดให้ได้ก็คือว่าเจ้าของ เขาต้องการอะไรกันแน่ บางทีเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเราก็ต้องคิดให้เขาว่า น่าจะเป็นสิ่งนี้แหละที่เหมาะกับโครงการนี้คือถ้าเราตั้งต้นตรงนี้ถูกเนี่ยอันอื่นเนี่ยก็จะง่ายตามมาแล้ว
นี่อยู่ในขั้นตอนการทำแบบก่อสร้างนะครับ ก็เป็นการตี จากแบบสเก็ตพวกนี้ครับ ที่เป็นแบบ เอาจากสมองลงกระดาษจากกระดาษมาเป็นแบบก่อสร้างแล้วอันนี้จะส่งต่อให้ผู้รับเหมา ซึ่งผู้รับเหมาก็จะเอาไปทำราคาพร้อมกับก่อสร้าง วิศวกรก็จะเอาไปทำโครงสร้าง
เป็นหน้าที่ต้องไปเลยครับไปดูภาพรวมหรือว่าไปดู detail ว่า มันเหมือนกับที่เราออกแบบนะขนาดกว้างยาวสูง space ใช่ไม่ใช่วัสดุถูกหรือเปล่าทำงานเนียบหรือเปล่า รวมถึงดูพวกภาพรวมของ schedule แล้วก็มีหน้าที่ที่จะรายงานเจ้าของโครงการหรือรายงาน project manager คือเราก็อยากจะให้ที่สิ่งที่ก่อสร้างขึ้นจริงๆเนี่ยเหมือนกับที่เราออกแบบก็เป็นหน้าที่เราต้องไป งานสิ้นสุดเมื่อเจ้าของงานเข้าไปอยู่เข้าไปใช้แล้วก็เขา happy แล้ว งานหนึ่งเนี่ยกว่าจะทำเสร็จมันใช้เวลานานคือจาก เป็นลูกค้าเนี่ยก็จะกลายเป็นเพื่อนกัน เพราะฉะนั้นเราก็บอกมีอะไรที่อยากจะช่วยให้เจ้าของบ้าน happy ได้นะแล้ว ก็เป็นหน้าที่ที่เราควรจะต้องทำ สถาปนิกเนี่ย ต้องเรียน เรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ การออกแบบอย่างเดียวด้วยทั้งเรื่องโครงสร้างงานระบบน้ำไฟแอร์เนี่ยคือเราต้องเรียนหมดเลยเพื่อที่ว่าเวลาทำงานเนี่ยเราจะได้คุยกับวิศวกรรู้เรื่องอย่างเช่น เราอยากได้ พื้นแบนๆเงี้ย ไม่อยากได้คานหนาๆเงี้ยเราก็ต้องบอกวิศวะ พี่ครับเราอยากได้ ความหนาพื้นเนี่ยเท่านี้นะเพราะว่ามันหนาไปมันไม่สวย วิศวะก็อาจจะตอบเราว่า ไม่ได้คือถ้าแบนแค่นี้มันอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเราก็ต้องออกแบบ เหมือนกับ มั่วว่าเอ๊ะ อย่างนั้นละกันอย่างนี้ละกันทีนี้วิศวะเขาจะด่าเรา เราสุดท้ายเนี่ยก็เป็นอาคารที่ไม่สวยไม่ประหยัด สร้างช้าคือถ้าเรายิ่งรู้ว่าถ้าเรายิ่งมีความรู้ในเรื่องระบบอื่นๆมากขึ้นเนี่ยเราก็ทำให้อาคารที่ออกมาเนี่ยเป็นอย่างที่เราต้องการได้มากขึ้น น่าจะเป็นคนที่ชอบศิลปะหรือการออกแบบ ต้องใช้คำว่าชอบนะครับคือไม่ต้องเก่งเรื่องเก่งนี่มันวัดกันยากแต่คือถ้าเราชอบแล้วเนี่ย เราก็ จะเป็นคนที่ กระตือรือร้นอยากเรียนรู้แต่ถ้าเราเริ่มด้วยการไม่ชอบมาเรียนเพราะ พ่อแม่บอกให้เรียนหรือว่าเรียนเพราะตามเพื่อนมาหรือคิดว่ามันเท่ดีเนี่ยอันนี้เราอาจจะมีปัญหาระหว่างการเรียนแล้วก็อาจจะจบมาแล้วแบบ ไปสมัครงานทั้งนั้นที่เราก็ไม่ได้อยากจะทำอาชีพนี้ก็เจอเยอะเหมือนกัน ว่าถ้าทำงานไม่มีความสุขเนี่ยก็ตัวเองก็ ไม่ happy คนที่ร่วมงานด้วยเขาก็ ไม่ happy อย่างเงี้ยครับ อาชีพนี้ จริงๆเป็นอาชีพที่สนุกนะครับถ้าชอบเนี่ย เราจะได้โจทย์ใหม่ตลอดเวลาเลย คือบางอาชีพเนี่ยเราจะต้องทำงานที่เป็นรูทีนทำทุกอย่างเหมือนกันซ้ำๆกันถ้า เราไม่ชอบอะไรอย่างนั้นเนี่ย วิชา อาชีพนี้เนี่ยก็คือ เราได้โจทย์หนึ่งมาเนี่ยเราก็ต้องคิด หาวิธีการ ในการทำให้โจทย์เนี่ยมันสำเร็จ ก็คือเราได้สร้าง งานชิ้นนั้นๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันโอเคมันเสร็จแล้วนะ ก็มีความภูมิใจกับมัน เจ้าของบ้านก็มีความสุขที่จะได้ใช้ได้อยู่ได้ ชื่นชมงานของเราเนี่ยไปเรื่อยๆ แต่ <laughs> มันก็มีข้อไม่ดีนะในทางกลับกันคือถ้าเราทำออกมานี่มันแย่นะมันก็จะอยู่ อย่างนั้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน ก็จะเป็น อนุสาวรีย์ที่ ประจาน เราไปอีกนานเหมือนกันถ้าสมมติว่าบ้านที่เราออกแบบมัน น้ำรั่วหรือมันเปลืองไฟอยู่แล้วร้อนเนี่ยเจ้าของก็จะทั้งเขาจะด่าเราทุกวันเหมือนกัน แต่ถ้าเขามีความสุข happy เขาก็ชมเราทุกวันเหมือนกัน
โปรแกรมของผมนะครับก็ประกอบด้วย3ส่วนหลักๆนะครับ
มีหลังคา sawtooth อยู่ด้านบน เพื่อให้แสงสว่างส่องลงมา
ผู้ที่อยากจะเข้าศึกษาในคณะนี้ควรเป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจินตนาการ และมีทักษะในด้านทัศนศิลป์ เช่น เรื่องสี เรื่องการวาดลายเส้น และมีความรู้พื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เพราะงานสถาปัตย์เป็นวิชาการออกแบบที่เป็นศิลปะประยุกต์ และนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนในคณะนี้ได้ ต้องสอบผ่านวิชาความถนัดด้านการออกแบบมาก่อนด้วยครับ
สิ่งที่เราเรียนมันเหมือนทุกอย่างจะเกี่ยวกับกระบวนการคิดมากกว่าอย่างวิศวะก็เรียนเรื่องหลักการความจริงแบบท่อง E เท่ากับ MC กำลังสองทุกอย่างมีสูตรทุกอย่างมีอะไรตายตัวแต่สถาปัตย์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง logic ที่แบบว่าทุกอย่าง1 บวก 1เป็น2ทุกอย่างมันคือการเรื่องแบบเรื่องดีไซน์ที่ออกมามันเลยต้องคิดสร้างสรรค์ทุกอย่างคือสิ่งที่ต้องสร้างสรรค์ทุกอย่างคือการดีไซน์ทุกอย่างคือการออกแบบต้องมีการวางแผนทุกอย่าง
มันไม่มีวันจบนะคะ การคิดมันไม่มี solution ที่ตายตัว มันไม่ใช่1บวก1เป็น2มันจะตั้งแต่ว่าเอาอะไรบวกอะไรดี แล้วจะได้เป็นอะไร เพราะวิธีบวกของคณะเราเนี่ย มันไม่ใช่บวกกันเฉยๆ มันสามารถพลิกแพลงวิธีบวกได้หลายแบบ
ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่เรียนภายในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ หลักสูตรจะมุ่งเน้นให้นิสิตเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในอาชีพ สามารถออกแบบอาคารหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ได้อย่างสวยงาม ได้มาตรฐาน คุ้มค่า และประหยัด รวมทั้งเข้าใจในความต้องการ ความเหมาะสมของเศรษฐกิจและสังคมของกลุ่มบุคคลที่ต่างกันได้
เรา สอนให้นิสิต ออกแบบได้เนี่ยนะคะในช่วงระยะเวลา 5 ปีที่นิสิตอยู่กับ คณะเนี่ยนะคะก็จะมีหลายประเภทนะคะตั้งแต่ที่เป็นบ้านพักอาศัยอันนี้คือถ้าเข้ามาปีหนึ่ง จบชั้นปีที่1แล้วเนี่ยนิสิตสามารถที่จะ ออกแบบบ้านเล็กๆหลังเดียวเป็นบ้านเดียว ขนาดอาจจะสักหนึ่งห้องนอนก็สามารถจะออกแบบได้นะคะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความ ซับซ้อนของอาคารมากขึ้นมากขึ้นในชั้นปีต่อๆไป ก็5 ปีเนี้ยก็จะได้เรียน แทบจะทั้งหมดนะคะ
ซึ่ง asset ตรงนี้ก็จะเป็น asset หลักที่มีคนเข้าถึงมากที่สุดนะครับ
โอ้ มันก็ มันเรียนมาหลายเรื่องแต่ละปีเขาจะมีการวางแผนเอาไว้ว่าระดับของเราอะรับได้แค่ไหนแต่ละปีก็จะมีเรื่องยากของแต่ละปีไปอย่างปีหนึ่งเรียนเรื่องดีไซน์ก็จะยากเรื่องแบบยังเหมือนคนที่ยังคิดอะไรไม่เป็นก็แบบเอ้ยดีไซน์ไงคือนี่แค่ดีไซน์เหมือนตัดกระดาษ พอขึ้นปีสองมาเริ่มมีโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยปีสามก็โครงสร้างแบบว่าพัฒนาจากโครงสร้างมาให้เป็นคอนกรีตปีสี่เป็นตึกสูงปีห้าคือการเอาความรู้ทุกอย่างที่เรียนมามาทำเป็นผลงานอย่างนี้แต่ในระหว่างปีก็จะมีโปรเจกต์ซึ่งเป็นเหมือนเป็นการบ้าน ชิ้นใหญ่ๆเหมือนทำไอ้ที่เรียนมาเนี่ยเอาออกมาดีไซน์ซิว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่สำหรับปีห้านี่คือการเอาเหมือนงัด ไม้ตายทุกอย่างที่เรียนมาแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่มาใช้
ถ้าเป็นสถาปนิกในเมืองไทยนะคะจะทำงานเป็นสถาปนิกสามารถที่จะเซ็นแบบได้เนี่ยนะคะจะต้องมีใบประกอบ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพซึ่งต้องสอบ
การสอบเพื่อขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสถาปนิกนั้นจะต้องผ่านการสอบข้อเขียนจำนวน 6 วิชาคือ 1. ความรู้พื้นฐานทางสถาปัตยกรรม 2. วัสดุและวิธีการก่อสร้าง 3. โครงสร้างอาคาร 4. งานระบบอาคาร 5. ออกแบบสถาปัตยกรรม และ 6. ปฏิบัติวิชาชีพสถาปัตยกรรม เมื่อผ่านการสอบก็จะได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นภาคีสถาปนิกซึ่งเป็นระดับเริ่มแรกของสถาปนิกทุกคน เมื่อทำงานเป็นระยะเวลาหนึ่งประกอบกับมีผลงานการออกแบบทางสถาปัตยกรรมก็จะสามารถขอสอบเลื่อนขั้นใบอนุญาตเป็นสามัญสถาปนิกและวุฒิสถาปนิกต่อไป
ก็ เป็นสถาปนิกอยากเรียนคณะนี้ก็ขยันอดทน ยอมรับคำวิจารณ์ได้ใจกว้าง ค่ะแล้วก็ ไม่หยุด ต้องสร้างสรรค์ต่อไป
สุดยอดเนื้อหาเข้มข้นจริงๆเลยนะครับกับวิชาชีพนี้ และตอนนี้นะครับประเทศไทยของเราก็ยังคงต้องการนักสถาปนิกรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีฝีมือ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนาประเทศชาติในส่วนต่างๆ ต่อไปครับสำหรับวันนี้รายการบันไดสายอาชีพของเราหมดเวลาแล้ว แล้วพบกับอาชีพที่น่าสนใจได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ